ส, ö, ส, you สู้เรื่องๆสู้เรื่อทุกคนผมเตนะคะว่าจะแล้วในวันนี้ผมก็มีหูก็ใช่แล้วครับทุกคนในวันนี้นะผมก็จะเอาเจ้าแตงโมลูกนี้นะฮะไปฝังไว้ใต้หินระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับผมทุกคนในอดับแรกเลยนะฮะผมก็จะทำการมั่ระเบิดโอ้ชิต not good นะครับก็จัดไปครับใช้เสียมขุดยาวไปเลยเฮ้ยนี่ขุดไปโอ้ยดินแข็งจังเลยีา้าอิโมจ โอเคผมคิดว่าได้หลุมกําลังดีได้แหละนะฮะเนี่ยครับลูกแตงโมของเรานะโอเคจากนั้นผมคิดว่าเราพร้อมแล้วนะฮะหยิบลูกแตงโมขึ้นมาครับแล้วจากนั้นก็ทําการเปิด<ค>ดาวแตงโมตอนนี้เต้ช้ถุงยางอันามไมยีย่ห้ออะไรแล้วกระโปงหายไปไหนเอาไปขายแดกเพราะโควิดสิบเก้าราหรือเปล่า ส้วมระเบิด